ภิกุทั้งหลายความเป็นอยู่เพราะการสแสวงหาก้อนข้าวนี้เป็นกรรมที่ลามกของบุคคลผู้เป็นอยู่ทั้งหลายบุคคลผู้ด่าย่อมด่าว่าท่านผู้นี้มีบาทในมือย่อมเที่ยวสแสวงหาก้อนข้าวในโลก อันนี้ก็เป็นสำนวนของอฉบับนี้นะอีกฉบับหนึ่งก็จะใช้อีกสำนวนหนึ่งซึ่งเคยให้พวกเราได้ยินได้ฟังอยู่ว่าเขาก็จะแปลว่าคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกที แกเที่ยวถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานดังนี้นะ,ะก็จะตัดต่อว่าส่วนพิกุในธรรมวินัยเนี้ยเข้าถึงอาชีพนี้เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์นก็จะบอกว่า อาชีพที่ต่ำที่สุดในโลกนี้คืออาชีพขอทานคำสาปแช่งที่แย่ที่สุดในโลกนี้ก็คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้นี่การแปลอีกสำนวนหนึ่งนะแต่นี้ถ้าโยมอ่านอันนี้โยมก็จะรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่งนะ ถ้าเราคุ้นเคยอยู่กับอีกสำนวนหนึ่งความเป็นอยู่เพราะการสแสวงหาก้อนข้าวนี้เป็นกรรมที่ชั่วหรือคำว่ากรรมที่ลามกลามกแปลว่าชั่วเป็นกรรมที่ชั่วของบุคคลผู้เป็นอยู่ทั้งหลายก็คือคนที่เป็นอยู่เนี่ยถ้าเที่ยวแสวงหาก้อนข้าวเนี่ยชือว่าไม่ดี ก็เหมือนกับขอทานนะบุคคลดา่าคนที่ชอบด่าเนี่ยก็จะด่าว่านะท่านถือบาทในมืออันนี้ก็แปลว่าบาทแต่อีกสำนวนหนึ่งก็บอกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะเพราะบาทเนี่ยทำด้วยดินเผากับเหล็กดินเผาก็คือกระเบื้อง เพราะบาทพอแปลว่าบาทปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นบริการที่ของบุคคลผู้เลิศนะออก็ไม่ควรที่จะถูกนำมาแปลแล้วกออ็ด่าว่านะก,ก็จะเปลี่ยนสำนวนเป็นกระเบื้องนะถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ เที่ยวขอกอนข้าวอันนี้ก็เห็นมุมของคนที่พยายามพริกสำนวนใหม่ที่ให้รู้สึกว่าดีนิดหนึง่งพริกขูทั้งหลายก็กลรุบุทั้งหลายเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุอาศัยอำนาจแห่งเหตุ ไม่ได้ถูกพระราชาทรงให้นําไปจองจำไว้เลยไม่ได้ถูกพวกโจรนําไปกักขังไว้ไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้ตกอยู่ในภัยเป็นผู้มีความเป็นอยู่เป็นปกติย่อมเข้าถึงความเป็นอยู่ด้วยการสแสวงหาก้อนข้าวนั้นด้วยคิดว่า แม้พวกเราแลเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนั้นอุปายาสครอบงำแล้วถูกทุกติดตามแล้วถูกทุกครอบงำแล้วแม้ฉะไหนาการทำซึ่งที่สุดแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ดังนั้นคนที่ยอม ตัวเองมาเข้าถึงอาชีพเนี้ยก็คือถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอก้อนข้าวเป็นผู้ทีเ่เห็นแล้วว่าตัวเขาเนี่ยกำลังถูกชาติชรามรณนะโสกาปริเทวะเนี่ยครอบงำหรือเบียดเบียนเอาละกำลังถูก สิ่งที่เป็นทุกข์อันเนี้ยติดตามอยู่ทำชาชะไหนการทําที่สุดแห่งกองทุกข์เนี้ยจะพึงปรากฏชัดแก่เขาได้นี่คือเหตุผลของการที่เข้ามาสู่อาชีพนี้ก็กระบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้ เป็นผู้มีอภิชามากถ้าเป็นผู้มีอภิชามากมีความกำหนัดอันแรงกล้าในการมทั้งหลายมีจิตพยาบาทมีความดําริแห่งใจในทางชั่วร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดไม่สํารวมอินทรีย์เรากล่าวบุคคลนี้ว่ามีอุปมาเหมือนดุนฟืนในที่เผาผี หรืออีกำนวนหนึ่งว่าดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพที่ไฟติดทั่วแล้วทั้งสองข้างตรงกลางเปื้อนคูดหรือเปื้อนอุจจระ,ะท่อนไม้เนี่ยที่ถูกเผาเนี่ยสองข้างก็มีไฟติดอยู่ตรงกลางก็เปื้อนอุจจระจะใช้ประโยชน์ เป็นฟืนในบ้านในป่าก็ไม่สำเร็จโยมเห็นท่อนฟืนอันหนึง่งมีไฟติดอยู่สองข้างจะไปจับตรงกลางเอาไปใช้ตรงกลางก็เปื้อนอุจจะอีกนะก็เลยใช้ไม่ได้จะเอาไปใช้ก็ใช้ไม่ได้สุรแล้วท่อนฟืนท่อนนั้นก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย บุคคลนี้เสื่อมแล้วจากโภคะแห่งคฤหัตและยังไม่ถึงผลแห่งความเป็นสมณะให้บริบูรณ์ได้คือเสื่อมทั้งประโยชน์ของคฤหัตและประโยชน์ของสมณะที่จะพึงได้เพราะว่าบวชมาแล้วไม่ได้ผลแห่งการภาวนานไม่ได้ ดำรงตนในลักษณะของความเป็นสมณะอย่างนี้พระองค์บอกว่าบุคคลผู้มีส่วนชั่วเสื่อมแล้วจากโภค้าแห่งครหัดย่อมขจัดผลแห่งความเป็นสมณะให้กระจัดกระจายไปเหมือนดุ่นฟืน ในที่เผาผีฉิบหายไปก้อนเหล็กอันร้อนเปรียบด้วยเปลวไฟอันบุคคลบริโภคแล้วยังจะดีกว่าบุคคลผู้ทุศิ์ไม่สำรวมพึงบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นจะดีอะไรนะผมก็เปรียบด้วยการกินก้อนเหล็กยังดีกว่านะ บริโภคก้อนข้าวของชาวเมืองพิกุทั้งหลายถ้าแม้พิกุจับที่ชายสังกติแล้วพึงเป็นผู้ติดตามไปข้างหลังข้างหลังเดินไปตามรอยเท้าของเราอยู่ไซ แต่พิกุนั้นเป็นผู้มีอวิชาเป็นปกติมีความกำนัดแรงกล้าในกรามทั้งหลายมีจิตพยาบาทมีความดำ่ร่แห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดไม่สำรวมอินทรีย์โดยที่แท้ พิกุนั้นอยู่ห่างไกลเราทีเดียวและเราก็อยู่ห่างไกลพิกุเช่นนั้นข้อนั้นเพราะเหตุใด <c oughs> เพราะพิกุนั้นย่อมไม่เห็นธรรมะเมื่อไม่เห็นธรรมะย่อมชื่อว่าไม่เห็นเรา เห็นไหมขนาดเดินจับชายจีวรชายสังกติของพระองค์เนี่ยแล้วก็เดินตามพระองค์เนี่ยตามรอยเท้าพระองค์ไปข้างหลังแต่ถ้ายังมีจิตมีไพรบาดมีอกุศลทั้งหลายอยู่เนี่ยตามที่พระองค์ได้แจกแจงมาเนี่ยพระองค์ก็ชื่อว่ายังอยู่ไกลจากพระองค์ ภิกุทั้งหลายถ้าแม้ภิกขุนั้นพึงอยู่ในที่ประมาณร้อยโยชน์ห่างพระองค์ไปร้อยโยชน์แต่ภิกุนั้นเป็นผู้ไม่มีอภิชาไม่มีความกำหนัดอันแรงกล้าในกามทั้งหลายไม่มีจิตพยาบาทไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสต,ติตั้งมั่นรู้สึกตัวคือมีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่นด้วยดีมีจิตมีอารมณ์อันเดียวสํารวมอินทรีย์โดยที่แท้ภิกุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้ชิดเราทีเดียวและเราก็อยู่ใกล้ชิดพิกุนั้นข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะภิกุนั้นย่อมเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะชื่อว่าเห็นเราการเห็นธรรมะคือเห็นอะไร พระองค์บอกว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนะแล้วก็ผู้ใดเห็นธรรมก็ชื่อว่าผู้นั้นเห็นเราเห็นตถาคตงนั้นตัวธรรมะพระองค์ก็ชี้ไปที่ปฏิจจสมุปบาทนั่นเองตัวปฏิจจสมุปบาทก็คืออริสสี ในข้อที่สองกับข้อที่สามเหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตายนะดังนั้นใครเห็นตรงนี้ก็ชื่อว่าเห็นธรรมะถ้าเห็นธรรมะตรงนี้ก็ชื่อว่าเห็นพระองคนะ์แสดงว่าพวกเราก็เริ่มเห็นพระองค์ลำไรลำไรแล้วนะเ,นะเข้าใจความเป็นตถาคตและ นะบุคคลผู้มากมีความคับแค้นยังเป็นไปตามตนาดับความเร่าร้อนไม่ได้แม้หากว่าพึงเป็นผู้ติดตามอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ผู้ดับความเร่าร้อนได้แล้วไซบุคคลนั้น ผู้กำหนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นสัมมาสัมพุทธะผู้ปราศจากความกำหนัดยินดีเพียงในที่ไกลเท่านั้นส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิตร,รู้ธรรมะด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ธรรมอันยิ่งเป็นผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้สงบประงับ เปรียบเหมือนห่วงน้ำที่ไม่มีลมฉะนั้นบุคคลนั้นผู้หาความหวันไหวไม่ได้ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วผู้ไม่กำนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นอรันตสัมมาสัมพุทธะผู้หาความหวันไหวไม่ได้ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วปราศจากความกำนัดยินดี ในที่ใกล้แถ re. ดังนั้นความไกลหรือใกล้ขึ้นอยู่กับเรามีธรรมะเสพธรรมะของพระองค์หรือไม่แล้วก็ได้ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติภาวนาหรือไม่ตามในสื่อออนไลน์ตรงนีนะ้ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะกก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ